สวัสดีค่ะ วันนี้ครูการพามาอัปเดตโครงการนะคะ อยู่ที่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แปลงนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมกันค่ะว่า เราพัฒนาให้ไปถึงไหนแล้วนะคะ แปลงนี้ทุกคนดูจากที่เรายังไม่ได้ล้อมลวดหนามให้ ตอนนี้เราล้อมรั้วให้นะคะ แปลงที่เห็นนี้เป็นแปลงที่ยังคงอยู่ สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวานะ ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็ขับรถมาแค่หนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโลเมตรมาถึงที่นะคะอ่ะเนี่ยถมให้เรียบร้อยเลย ที่เห็นนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ พร้อมล้อมลวดหนามไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาก็เดี๋ยวครูกันจะใส่ให้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ก็อยู่แค่ สองแสนห้าหมื่น นะ ส่วนแปลง สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวา เดี๋ยว เดี๋ยวครูกันใส่ราคาให้จะได้เห็นชัดเจนนะคะ แปลงนี้ก็อยู่ติดหน้าถนนลาดยางนะคะ เป็นเส้นที่ แยกเข้ามาจากเส้นสพสามศูนย์หนึ่งเก้า ก็คือวัดเขาดีสลักนั่นแหละค่ะนะคะส่วนแปลงนี้ที่เห็นนี่ตอนนี้ครูกันยืนอยู่ด้านหน้าของโครงการนะ ถ้าทุกท่านมองเข้าไปจะเห็นพื้นที่ที่ชัดเจนแบบนี้นะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาหาครูกันก่อนได้เลยนะคะ มาชมพื้นที่จริงกันหรือเข้าไปชมพื้นที่เลย เพราะว่าจะมีป้ายปักอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ก็เข้ามาดูก่อน สนใจก็หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ครูกัน ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง อ่าส่วนอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก ศูนย์ หก หก แปด นะคะ แล้วก็ ครูกันจะออกไปพบนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ แล้วก็มีวิวภูเขาด้วยนะคะ บ่อน้ำนี้เราขุดไว้ให้อยู่ในแปลง สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ เดี๋ยวค่อยๆชมกันไปนะคะ อยู่ห่างจากตัวอำเภออู่ทองอ่ะก็ สิบ กิโลเมตรค่ะ เก้าถึงสิบ กิโลเมตรเท่านั้นมันใกล้มากค่ะทุกท่าน แล้วก็เดินทางสะดวกนะ อยู่ใกล้ๆตัวตัวเมืองสุพรรณบุรีด้วย ส่วนในที่แปลงนี้นะคะ โครงการนี้ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ห่างไปก็คือ เก้าร้อย เมตรนะ แล้วก็ตลาดนัดใหญ่เลยค่ะ เป็นตลาดนัด ที่ ประจำของที่นี่เลยนะคะ รอบๆเลย แล้วก็เส้นทางที่ตัดผ่านเนี่ย สามารถเข้าออกได้สองทางเลยนะคะ โรงเรียนนะคะ วัด ชุมชน ก็คือของเราอยู่กับโรงเรียนวัดและชุมชนค่ะ ดูตรงนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่โครงการนะ ห่างจากวัดโรงเรียนชุมชนก็ ประมาณ เก้าร้อย เมตรนะ ทุกท่านก็อยู่อยู่ข้างนอกขับรถออกไปก็เจอแล้วค่ะอ ลองมาดูก่อนค่ะ สนใจโทรมาก่อนก็ได้นะคะ จะให้ครูกันพาไปชมหรือว่าจะเข้าไปชม แล้วก็ถ้าถูกใจสนใจยังไงก็โทรมาคุยได้ค่ะ ครูกันก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งโครงการตรงนี้นะ เราล้อมลวดหนามให้ถมที่ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแปลง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาอยู่สองล็อกนะ แล้วก็สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวานะคะ เป็นแปลงเดียวเลยผืนเดียวเลยก็ได้ถนนสาธารณะสองด้านนะ จะมีรถสัญจรไปมาตลอดเวลานะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเดินทางไม่สะดวกนะคะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อน รถตู้ประจำทางไม่ได้ผ่านนะคะ รถตู้ประจำทางไม่ได้ผ่าน ดูให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ สนใจก็ลองเข้ามาดูก่อนนะคะ แล้วที่เห็นเนี้ยเป็นลำรางน้ำที่อยู่ด้านหน้านะ ก็เอาไว้รองรับน้ำเวลาฝนตกหนักๆน้ำก็เป็นทางน้ำที่ผ่านเข้ามานะคะ อยู่หน้าที่เราฝังท่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ วิวภูเขาที่เห็นนั้นก็คืออ่าเขตติดต่อกับตัวจังหวัดกาญนั่นแหละค่ะที่เห็นนะคะ ก็คือขึ้นไปทางนู้นก็จะเป็นเขตจังหวัดกาญละ ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ในเขตอำเภออู่ทองกับกาญนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกัน แต่ตรงนี้อยู่ที่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวครูกันจะใส่ไว้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาชมพื้นที่นะคะ ขอฝากไว้อีกหนึ่งโครงการตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ